ครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ พบกับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ สะพายข้างนะครับ วันนี้ดัดแปลงใส่เป็นหัวนะครับ เป็นเลื่อยยนต์นะครับ เลื่อยไฟฟ้า ไอ้เลื่อยเป็นหัวเลื่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะต่อเข้ากับ ไฟนะครับ จากรถสามล้อนะครับ เดี๋ยวจะเลื่อยไม้ให้ดู นะครับ ไม้วันนี้ก็จะเป็นไม้
ครับ
ไม้ดิบนะครับ วันนี้ต่อไฟก่อนนะครับ ที่นะครับ นี่ก็จะเป็นเลื่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ไม้มันหนีบนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง มันหนีบ มันหนีบ โทษ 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 เย็น เย็น เนี่ยครับ ขาดแล้วนะครับ หักเลย เรียบร้อย ลงข้างก็ได้นะครับ ลงข้างก็ได้นะครับ ก็จะเป็นท่านี้ เรียบร้อยครับ ขาดอย่างรวดเร็วครับ แรงมาก โอเค
เดี๋ยว
เวิร์ก